ดาราหนุ่มเป็นห่วง หลังภรรยาลื่นล้มหัวฟาดพื้นจำอะไรไม่ได้เลย นักแสดงหนุ่ม เชนทวัน สันเปล่งศิริวัฒน์ออกมาเผยอาการป่วยของภรรยาสาวสวย แพรพรรัมภาหรือแพร ชัญพัฒน์สิริสุริพัฒน์ที่มีอาการบ้านหมุนและมีอาการจำเหตุการณ์วันนั้นไม่ได้ โดยเชนเล่าว่าภรรยาสุดที่รักลื่นล้มหัวฟาดพื้นขณะกำลังเก็บกวาดบ้าน ส่งผลให้จำเหตุการณ์อะไรไม่ได้เลย อีกทั้งหินปูนในหูหลุดไม่สามารถขับรถได้ และด้วยความตกใจกันมากทั้งคู่จึงไม่ได้ลงข่าวสารบอกใคร เป็นห่วงน้องแพรหลังเป็นโรคบ้านหมุนอาการตอนนี้ค่อนข้างแย่พอสมควรครับ เพราะเป็นอะไรที่รักษายากมาก อาจจะต้องกายภาพบำบัดและก็ไม่รู้ว่าจะหายเมื่อไหร่ตอนนี้น้องแพรจะทำอะไรก็อันตรายมากๆ กลัวจะขับรถไปไหนมาไหนคนเดียวจริงๆแค่เดินขึ้นลงบันไดยังอันตรายเลย แล้วถ้าอยู่ๆอาการกำเริบขึ้นมากอีกจะทำยังไง โดยปกติผมตัวติดกับแพรตลอดแต่ตอนนี้ผมได้ออกมาทำงานนอกบ้านแล้วแต่ผมก็พยายามคอยโทรคอยเช็คส่งข้อความหาตลอดว่าแพรทำอะไรอยู่เป็นยังไงคอวิดีโอหา